ซึ่ง
ตีตื้นแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
นะฮะซึ่งจริงๆข้อนี้เป็นข้อ sample นะฮะเราไม่ได้นับคะแนนข้อนี้นะฮะไม่ได้นับคะแนนข้อนี้นะฮะ
อืม
อ่าอ่า
อ่ะเดี๋ยวเอาเอาเอานับนะนับนะนับนะฮะนับหนึ่งคะแนนหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
โอ้ถ้านับนี่สูสีเลยนะเนี่ยโอ้โห
คะแนน อ่ะข้อต่อไปครับ
นะครับ
อุ้ยมาครับใครก่อน น้องนัทอีกแล้วฮะน้องนัทครับตอบว่า
ตอบว่าโกคีบิวตี้สีฟ้า sky blue ครับผม
ส รอบนี้ไม่ต้องให้คุณแม่ตอบนะครับเพราะว่าตอบถูกเอถูกต้องนะฮะ
ครับ
พร้อมเลยครับข้อสุดท้ายนะครับ
ฮะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะฮะ
สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วนะฮะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะ
ได้ข้อนี้จะไม่พลาดครับ
ข้อสุดท้ายเดี๋ยว
ข้อนี้ผมให้ให้คะแนนเยอะเลยให้ข้อนี้ให้ห้าคะแนนเลย
ใช่เดี๋ยวให้เลยให้เลย
โอเค
ข้อนี้ให้ห้าคะแนนเลย
ใช่
ได้
อ่ะพร้อมนะครับ
ครับ
สาม สอง หนึ่ง โอ้โหคุณแม็กอุ้ยน้องมือลงเลย
โอ้ยแต่
น้องหน้ามือลงเลยนะ
อืม
ครับ
ฮะข้อนี้
อุ้ย
โอ้โห
อ่ะ ก็ได้สีน้ำเงินครับ
เอานะ
สีน้ำเงินโอ้โหคุณก็ไม่ปาณีเลยนะฮะ น้องเขาสาวมือลงให้น้องคุณเนี่ยตอบสีน้ำเงินแบบโหมั่นใจเลยโอกาสแบบนี้นี่คุณไม่ยอมน้องเลย
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อย
สีม่วงครับ
สีม่วง สีม่วงนะฮะน้องนัทตอบสีอะไรครับ
ๆตอบสีกรมรมกรมครับผม
สีกรมก็คือสีน้ำเงินนะฮะ
ครับ
เฉลยก็คือ สีน้ำเงินครับ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
แล้วกับว่าน้องนัทนี่คือคะแนนนี่เรียกว่า top สิบเก้า
อืม
ได้ได้ได้คือได้เก้าคะแนนเต็มสิบอ่ะ
ไม่ผิดหวังที่ตั้งใจเรียน
ส่วนส่วนคุณแม็กได้หนึ่งคะแนน
อ่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะเรายังมีอีกด่านหนึ่งด่านสุดท้ายด่านที่
ครับ ได้
อืม
ยาก ผมบอกเลยด่านที่ยาก
ต่อไปพี่เก็บหมดเลยนะน้องนัท
เออ
เกมต่อไปพี่เก็บหมดเลยนะ
อืมได้งั้นเกมต่อไปนะจะไม่ไม่อ่อนอ่อนให้แล้วครับ
อ่ะเมื่อกี้ยังอ่อนให้อีกเหรอน้องนัทนี่คุณเก็บไปเก้าคะแนนยังอ่อนให้เขาอีกเหรอ
โอ้เมื่อกี้ยัง
ยังไม่สุดนะยังไม่สุดอ่ะโอเคเรา
เบาๆอยู่ใช่เบา
โอเค
มาดูด่านนี้ครับนี่คือด่านที่สามครับเปลี่ยนจากพูดชื่อสีเป็นพูดชื่อด้อม
อืม
ของตัวคุณเองข้อแม้คือพูดชื่อด้อมแบบย้อนกลับครับ ยกตัวอย่างฮะ ยกตัวอย่างนะครับ รัชพงศ์ต้องเป็น
ครับ เป็นเอ่อพงษ์ชลัดครับ
พงษ์ชลัด
พงษ์ชลัดนะฮะ อ่าไม่ใช่ผวนนะฮะย้ำนะไม่ใช่คำผวนนะเป็นคำกลับนะครับ
อ่า แล้วถ้าผวนนี่จะเป็นคำว่าอะไรครับรัชพงศ์
รงจพัฒน์ ใช่ไหมรัชพงศ์รงจพัฒน์ใช่ไหม
อ๋อลงชพัฒน์
อ่าโอเค
มา
พร้อมครับ
ครับ
ครับ
ข้อแรกนะฮะ
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วมาครับ
ครับ
ใครฮะ
นัดแม็ก
นัด เอาสรุปสรุปตกลงแล้วใช่ไหมว่าจะนัดแม็ก
โอ้ย ใครก่อนดี
พูดเองเลย
โอ้โห
เอ่ออยากเป็นเฮียเหรอครับ
ยังไม่ตกลงกันเลย
ไม่อยากเป็น
อยากเป็นเฮียนัทเหรอครับ
ไม่ไม่ครับ
เฮียนัทน้องแม็กเหรอครับ พี่นัทน้องแม็ก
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 แล้วมีคนทำป้ายมาจริงๆนะฮะน่ะนัดแม็กนะฮะ
พี่นัท นัด
มีคนทำป้ายมานะฮะน่ะ
นัดแม็กมาแล้ว
โอ้ป้ายไฟมาเลยนะฮะ ผมว่าข้อนี้ข้อนี้ให้ให้เสมอกันนะเพราะว่า
อ่
อ่า
เร็วทั้งคู่ข้อนี้
า โอเคโอเคครับ
มาข้อต่อไปนะฮะอ๋ออ๋อไม่ใช่ครับผมไม่ได้ให้คุณพูดว่าแม็กนัทนะฮะให้พูดชื่อด้อมนะครับแบบย้อนกลับฮะ
อ๋อครับผม
อ่ะใครใครตอบได้ก่อน
อ๋อ ฮาร์ดดิส
ปึ๊บ
มาฮะ
เอาอ่าตอนนั้นตอบก่อนก็ได้ครับ
อ่าแล้วตอบก่อนครับมา
ตอบว่านัดแม็กของ This Heart ครับ นี่เป็นไง
เออโอเคถูกถูกนะครับให้พูดชื่อด้อม
ชื่อเรา ชื่อเราหมุนใช่
แบบย้อนกลับถูกถูก
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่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 
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
โอ้
ใช่
ใช่ของ This Heart เนาะ
โหคุณคุณแม็กกว่าคุณจะมาใช่งานมากนะ
ชื่อเราแบบปังมาก
แป๊บนึงมันประมวลประมวลอยู่
ต้องใช้เวลานะประมวล นะ
in process ครับ
โอเคมาข้อต่อไปครับอ่ามาครับคุณแม็ก
ครับ
ข้อนี้ผมให้
ทัดกรโนไดครับ
ถูกถูกต้องเลย
แป๊บนึงไอ้ทัดกรเนี่ยพออ๋อโดไรโอเคโอเคผมก็ว่า
โด โดได
อ่า
โนไลโนไลอะไรไลโน
นะฮะถูกต้องนะโดไดโอ้โหเป๊ะเลย
เอ๊ะ
เจ
คุณแม็กถูกต้องครับได้คะแนนแล้ว
เย่ เย่เย่
นะได้แล้วครับได้คะแนนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ได้สองคะแนนแล้วคุณตอนนี้สองคะแนนแล้วตีตื้นมาแล้ว
อ่า ห่างกันนิดเดียว
แปดคะแนนฮะนิดเดียวนิดเดียวฮะ
<laughs> โอเคฮะ
นิดเดียวมาฮะต่อไปน้องนัทครับ
ผมครับ
อ่าตอบว่า
นัดบีเบของนมขวดครับผม
นี่คุณคิดล่วงหน้ามาก่อนนะครับเนี่ย
ใช่คิดตอนพี่แม็กตอบเมื่อกี้เลยครับผมนั่งขวดของตัวเองเลย
เอ ออ้าวถูกไหม
ถูกไหม
นัตตี้เบของนมขวด
ของ ขวดอ่า
เออนะฮะถูกนะ
ได้อยู่
ถูกนะครับอ่ะเหลืออีกข้อหนึ่งป่ะฮะหรือว่าหมดแล้วนะฮะหมดแล้วนะครับครบทั้งสามข้อแล้วนะครับสรุปคะแนนนะครับน้องนัทได้สิบเอ็ดคะแนนคุณแม็กได้สองคะแนนครับ
ครับ
เย้โอ้ยพี่พี่แม็กต้องภูมิใจนะเพราะว่า
เย่ ครับ
น้องนัทได้คะแนนเท่าเลขที่พี่แม็กเลยเลขที่สิบเอ็ด
เออ
น่ารักมากครับน้องนัทเก่งมากครับนัทเก่งไหมฮะ
เก่งมาก
รุ่นพี่สอนมาดีครับรุ่นพี่สอนมาดี
รุ่นพี่สอนมาดี
ครับขอบคุณครับ
อบรมมาดีครับ
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนะฮะยืนขึ้นนะครับผมเพราะว่าเราโหเนื่องจากว่าพวกทั้งสองท่านนี่ถือว่าได้แข่ง
ครับ ครับ